มาดูพลังงานของคุณนะคะ อันนี้พี่หมอจะดูให้คุณนะคะ พลังงานของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้ว คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาไหมนะคะ ในต้นปีนี้ภายใน3เดือนเนาะ เดี๋ยวพี่หมอก็จะขอดูภายใน3เดือนนี้นะคะว่า คุณ จะมีความสมหวัง หรือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาไหมนะคะ ภายในระยะเวลานี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะ ถ้าใคร ไม่มีคู่ ก็ดูได้นะคะ หรือว่าไม่เคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักเลยก็ดูได้ อาจจะกำลังมีสิ่งดีๆเข้ามา หรือว่าใครที่กำลังเจ็บปวดเสียใจ แต่ก็ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังฮีลใจตัวเองเนาะ มาดูกันค่ะ พลังงานบอกว่า คุณน่ะถูกแทงข้างหลังมา คุณรู้สึกเจ็บปวด บางคนอาจจะ ไม่ใช่มือที่3ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังมากๆนะคะ แล้วคุณจะ เจอเรื่องดีๆไหม ภายใน3เดือนนี้นะคะ บางคนก็ ผิดหวังเสียใจมาจริงๆค่ะ ถูกแทงข้างหลังมาจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ คุณถูกแทงข้างหลังมาเกี่ยวกับเรื่องความรัก ตอนนี้อยู่ในกระบวนการ ดูแลหัวใจตัวเอง กำลังตื่นรู้ กำลังเยียวยา กำลังเติบโตภายในจิตใจของตัวเองนะคะ ตอนนี้นะออกมา2ใบนะคะทุกคน คุณกลับมารักตัวเองจริงๆ คุณโอบกอดตัวเองนะคะ คุณรู้ว่า ไม่มีใครที่จะเข้ามาโอบกอดคุณได้อยู่ตลอดเวลาเนาะ ก็ต้องกอดตัวเอง คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ คุณมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่นอนค่ะ ภายใน3เดือนนี้นะ จะมีคน ที่อายุน้อยกว่า คนที่อายุน้อยกว่า แต่ว่าเป็นคนที่ มีพลังงานของคนที่ มีความคิด ที่โตเป็นผู้ใหญ่ คนคนนี้นะคะ คุณจะได้เจอเรื่องราวดีๆ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ถ้าคุณกำลังรอใครสักคน เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ เข้ามาเปลี่ยนความรักของคุณ หรือว่ามาเยียวยาหัวใจของคุณ จากที่คุณผิดหวังเสียใจมานะคะ กับเขาคนนี้นะ คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ เขาคนนี้จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าคนที่มี อาจจะเป็นอายุมากกว่าก็ได้ แต่ว่า จิตใจของเขา หรือว่าความสดใสของเขาเหมือนคนที่มีอายุน้อยประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้คุณกำลังโอบกอดตัวเอง ด้วยหัวใจของตัวเองจริงๆ คุณรู้ว่าไม่มีใครที่จะ เข้าใจคุณได้มากเท่ากับตัวของคุณนะคะ คุณจะ มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งใหญ่เลยค่ะ คุณจะได้เจอกับเขาภายใน3เดือนนี้เนาะ เพราะว่าพี่หมอให้ระยะเวลา3เดือนนี้นะคะ มกรากุมภามีนานี้นะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ